ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าปลูกผัก ฝันว่าปลูกผัก แปลว่าอะไร ฝันว่าปลูกผัก ฝันว่าตัวเองอ่ะกำลังปลูกผักเนี่ย มันแปลว่าอะไร วันนี้เราจะใช้ไพ่ทาโร่เปิดดวงค่ะ ฝันเห็นตัวเองปลูกผัก เหมือนมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนโตนะ มีดวงที่จะได้เงินก้อนโต มีเกณฑ์ถูกหวย บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปเคารพบูชากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเกณฑ์ถูกหวยมีเกณฑ์ได้เงินจากการขายอสังหาริมทรัพย์ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต จากการขายที่ดิน ท่านกำลังจะได้เงินก้อนโตจากการขายที่ดิน ขายที่ดิน ขายบ้าน มีเกณฑ์เนี่ย สองใบเนี้ยจะเกี่ยวกับมรดก มีเกณฑ์เนี่ย อันนี้หมายถึงเป็นนายหน้าขายที่ดิน นายหน้าขายบ้าน ขายที่ดิน ขายรถเนี่ยหมายถึงอันนี้เป็นอาชีพนายหน้า อันนี้เงินก้อนโตมีเกณฑ์ถูกหวย อันนี้หมายถึงพระแม่ทั้งสาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้การปกป้องคุ้มครองท่าน มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต หน้าที่การงานของท่านเนี่ยจะขยับดูแล หน้าที่การงานของท่านเนี่ยจะขยับดีขึ้น ท่านควรจะดูแลสุขภาพหน่อยสำหรับคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศอ่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากธุรกิจส่วนตัว มีเกณฑ์ได้เงินจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับส่งออกนำเข้า ให้ไปไหว้บูชาเนี่ยพญานาค บูชาพระแม่ตีศักติสุรสวดี พระแม่ลักษมี พระแม่อุมา ไปไหว้พญานาค ไปบูชาพระแม่สุรสวดี พระแม่ลักษมี เนี่ยพระแม่สุรสวดี พระแม่ลักษมี พระแม่อุมาเนี่ยจะช่วยให้หน้าที่การงานก้าวหน้า ท่านจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินอย่างมาก ฝันว่าปลูกผักเนี่ยดีมาก จะหาเงินได้ หน้าที่การงานก้าวหน้า ถ้าท่านกำลังตกงานอยู่เนี่ยก็จะหางานได้ค่ะ เลขนำโชค เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ ค่ะ